สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะแอดมินก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูแนวทางลาวพัฒนากันนะคะเราก็ไปดูกันเลยค่ะเริ่มต้นกันที่เลขธูปบารมีปู่ย่านะคะซึ่งก็ได้จุดธูปได้เลข425นะคะต่อด้วย125แล้วก็725นะคะต่อด้วยตัวเด่น15นะคะ ไปต่อกันที่แนวทางสายด่วนรัฐบาลลาวนะคะชุด3ตัวก็ได้280ต่อด้วยเลขฝันนะคะ83ต่อด้วยเลขระวัง230ต่อด้วยฟันเน้นๆ98 92และก็93นะคะต่อด้วยตัวฟาดหนักๆ86 84และก็85นะคะต่อด้วยชุด3ตัว982 682 422 035และก็345นะคะต่อด้วยตัวชอบมากนะคะซึ่งก็ได้แก่82 80และก็20นะคะแนวทางสายด่วนรัฐบาลลาวนะคะลาวพัฒนานะคะก็ชอบก็แค่ไปดูจุดเอาไว้ดูกันเลยนะคะ ชุดต่อไปแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊ฟองเบียร์นะคะซึ่งก็ให้วิ่งรูดที่หลัก4กับหลัก5นะคะตัวฟันหลัก4ชุด2ตัว43 49 53 57ต่อด้วยเม็ดเดียว42และ742นะคะลาวพัฒนา เจ๊ฟองเบียร์นะคะ1พฤศจิกายนนะคะชุดต่อไปแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์เต้ยนะคะซึ่งก็ให้ตัวฟันที่หลัก5วิ่งรูด8กับ5ชุด2ตัว56 52 57 81 84แล้วก็89ต่อด้วย3ตัว724ต่อด้วยหมัดเดียว26นะคะชุดต่อไปแนวทางรัฐบาลลาวของเจ๊นุกนะคะซึ่งเจ๊นุกก็ได้ให้วิ่งรูดที่หลัก2กับหลัก3ฟัน3ชุด2ตัว30 31 38 20 26แล้วก็27นะคะต่อด้วยตัวเน้น36และ37นะคะ ชุดต่อไปเป็นสายด่วนวงในนะคะแนวทางลาวพัฒนาเจ๊นุกนะคะซึ่งก็ได้ให้127 128แล้วก็28นะคะสายด่วนวงในนะคะ1พฤศจิกายนนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะท้ายนี้แอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า